เปิดผับบาร์ตีสี่มีแต่ฝรั่งขี้เมา คนร้าย ใช้บริการ อุบัติเหตุอาชญากรรมพุ่ง โดยพันตำรวจเอกวิรุตม์ ศิริสวัสดิบุตร ขณะนี้รัฐบาลนายเศรษฐากำลังเผชิญกับปัญหาใหญ่ว่าจะสามารถแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทให้ประชาชนผู้มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปทุกคน ตามที่พรรคเพื่อไทยโฆษณาหาเสียงขโมงโฉงเฉงไว้เพื่อให้ได้รับเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาหรือไม่ เพราะนอกจากจะมีปัญหาสำคัญเรื่องขัดต่อพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา เก้า วรรคท้ายที่บัญญัติว่าคณะรัฐมนตรีต้องไม่บริหารราชการแผ่นดินโดยมุ่งสร้างความนิยมทางการเมืองที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศและประชาชนในระยะยาว ประเด็นเรื่องมุ่งสร้างความนิยมทางการเมืองทั้งเพื่อให้ได้รับการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมารวมทั้งหวังว่าจะได้ความนิยมอีกครั้งเมื่อครบสี่ปีและมีการเลือกตั้งใหญ่คงไม่มีปัญหาที่ต้องพิจารณาว่าพรรคเพื่อไทยมีเจตนาเช่นนั้นจริงเพียงใดที่สำคัญคือเป็นกรณีเข้าข่ายอาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศและประชาชนในระยะยาวหรือไม่แต่เมื่อผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนปัจจุบันและอดีตรวมทั้งอาจารย์และนักวิชาการด้านเศรษฐกิจการคลังนับร้อยคนทำหนังสือเป็นหลักฐานและมีการแสดงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าอาจก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงเช่นนั้นได้ก็คงไม่มีใครในประเทศนี้ที่จะสามารถเชื่อถือความเห็นได้เท่ากับผู้ว่าการธนาคารแห่งชาติและอาจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์จำนวนมากเหล่านี้อีกแล้วการตัดสินใจแจกเงินตามนโยบายหาเสียงของคณะรัฐมนตรีรัฐบาลนายเศรษฐาทุกคนจึงมีความเสี่ยงสูงว่าเป็นการกระทำผิดกฎหมายวินัยการเงินการคลังที่สำคัญของชาติเป็นเรื่ององค์กรตามรัฐธรรมนูญที่มีอำนาจต้องทำหน้าที่วินิจฉัยและหากเห็นว่าจะเป็นปัญหาและเป็นภัยต่อชาติในอนาคตก็ต้องทำหลักฐานแจ้งให้รัฐบาลยับยั้งการดำเนินการหากยังมีการฝ่าฝืนทุกคนที่มีมติเห็นชอบต้องชดใช้ทางแพ่งหากเกิดความเสียหายทั้งหมดนอกจากนั้นขณะนี้ก็ยังไม่รู้ว่ารัฐจะมีวิธีหาเงินจำนวนมหาศาล ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทมาจากไหนโดยไม่ใช้วิธีกู้จากสถาบันการเงินต่างๆที่เป็นการสร้างภาระให้กับลูกหลานไทยทุกคนรายได้ของประเทศทางหนึ่งซึ่งนายเศรษฐามองเห็นและเน้นเป็นพิเศษขณะนี้ก็คือการท่องเที่ยวนโยบายเปิดผับบาร์ถึงตีสี่จึงเกิดมีขึ้นหวังให้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไทยครั้งใหญ่ปัจจุบันสถานบริการทุกประเภททั่วประเทศที่ได้รับอนุญาตโดยชอบตามกฎหมายสามารถเปิดได้ถึงตีหนึ่งเท่านั้นเว้นพวกที่อยู่ในเขตพิเศษหรือที่เรียกว่าโซนนิ่งสามารถเปิดได้ถึงตีสองในกรุงเทพก็มีที่ถนนรัชดา อาร์ ซี เอ และพัฒพงศ์และต่างจังหวัดในเขตเมืองใหญ่บางจุดแต่ข้อเท็จจริงสถานบริการในเขตพิเศษทั่วประเทศเหล่านี้ก็มีพฤติกรรมปิดนอกเปิดใน ดื่มสุรากันไปถึงตีสามตีสี่กันเป็นส่วนใหญ่ส่วนสถานบันเทิงเถื่อนคือพวกผับบาร์ที่นายทะเบียนไม่ได้อนุญาตตามกฎหมายก็สามารถเปิดได้โดยไม่ต้องมีเงื่อนไขเรื่องการเข้าใช้บริการหรือสถานที่และเวลาใดๆทั้งสิ้นเงื่อนไขเดียวที่สถานบันเทิงทั้งชอบและไม่ชอบตามกฎหมายทั่วไทยต้องปฏิบัติก็คือการจ่ายส่วยให้ตำรวจหัวหน้าหน่วยทั้งสถานีบก.และบช.ครบตามจำนวนที่ตกลงและตรงเวลาอย่าให้ต้องติดตามทวงถามให้เสียเวลาและอารมณ์เท่านั้นถ้าจ่ายแล้วปัญหาเรื่องจะมีตำรวจคนใดไปสืบจับหรือแม้กระทั่งตรวจตรารับรองว่าไม่มีอย่างแน่นอนส่วนฝ่ายปกครองคือผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอและกรมการปกครองส่วนกลางนั้นตำรวจผู้ใหญ่บอกไม่สามารถควบคุมได้การตรวจจับผับบาร์ผิดกฎหมายของกรมการปกครองที่ออกเดินสายไปจับทั้งในกรุงเทพมหานครและเมืองใหญ่ทั่วประเทศจึงเป็นเหตุให้เกิดความระส่ำระสายในหมู่ในพลตำรวจส่วยและสื่อทรชนประเภทกะลิ้มกะเหลี่ยนิวส์เป็นอย่างมากความพยายามในการกำจัดขวากหนามรวมทั้งขบวนการใส่ความอย่างเป็นระบบจึงเกิดขึ้นเช่นกรณีที่จังหวัดเชียงใหม่ได้ยินรองผบ.ตร.คนหนึ่งบอกว่าจะพิจารณาทบทวนการออกคำสั่งให้ตำรวจไปช่วยราชการในกรณีการถูกฝ่ายปกครองจับแหล่งอบายมุขในพื้นที่เพราะเท่าที่ปฏิบัติอยู่ทุกวันนี้ไม่มีความเป็นธรรมในการออกคำสั่งที่เหมือนเป็นการลงโทษทัณฑ์ตำรวจผู้รับผิดชอบรูปแบบหนึ่งเพราะฝ่ายปกครองก็ต้องร่วมรับผิดชอบในฐานะนายทะเบียนสถานบริการในส่วนภูมิภาคด้วยนอกจากนั้นฝ่ายตำรวจจังหวัดเชียงใหม่ยังได้ตรวจพบว่าฝ่ายปกครองชุดจับกุมเองก็มีปัญหาหลังจับแล้วก็ไปนั่งดื่มกินเหล้าที่ผับบาร์ซึ่งเปิดเกินเวลาฉลองความสำเร็จเข้าข่ายความผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดคือเป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มีตำรวจบก.ปปป.หรือป้องกันปราบปรามการทุจริตรับลูกให้ข่าวทันทีว่ากรณีนี้ได้ส่งตำรวจไปสืบสวนหาพยานหลักฐานว่ามีการกระทำผิดอาญาจริงหรือไม่ประชาชนต้องคอยติดตามดูว่าองค์กรอาชญากรรมที่ผูกขาดอำนาจสอบสวนไว้และไร้การตรวจสอบจากภายนอกอย่างสิ้นเชิงจะใช้อำนาจผูกขาดนั้นเพื่อหยุดยั้งการปฏิบัติหน้าที่ของกรมการปกครองตามที่พี่น้องประชาชนเรียกร้องให้รัฐเร่งจัดการได้หรือไม่นโยบายเปิดผับบาร์ถึงตีสี่นอกจากจะมีแต่พวกฝรั่งขี้เมาคนร้ายและคนไม่ทำงานไปใช้บริการทำให้สังคมเกิดปัญหาอาชญากรรมและอุบัติเหตุตามมาสารพัดแล้วยังไม่สามารถกำจัดปัญหาตำรวจหัวหน้าสถานีรีดส่วยส่งให้ตำรวจผู้ใหญ่ตามลำดับชั้นกันได้อย่างแท้จริงอีกด้วยสืบจากข่าวรายงาน